สวัสดีชาว PLUEMSTEAK GAME MOBILE ทุกคนนะครับ ก็อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนรับชมคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับเราอยู่กันในรายการเกมมือถือน่าเล่นกันอีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าเกมนี้นะครับวิเศษมากๆครับทุกคนโอ้โหเป็นเกมที่ทุกคนเนี่ยตั้งตารอคอยเกมนี้กันมานะครับทุกคนก็คือเกมนี้ครับเป็นเกมใหม่ของทาง Garena นะครับทุกคนก็คือชื่อเกมว่า Moonlight Blade นะ อ่าสำหรับเกมนี้นะครับจะมีทั้งเวอร์ชั่น พี ซี และ Mobile นะครับย้ำนะครับมีทุกแพลตฟอร์มนะครับก็คือ Mobile and พี ซี นั่นเองนะครับทุกคนอ่ะ โอเคสำหรับเกมนี้นะครับมีชื่อเกมว่า Moonlight Blade นะเป็นเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ครับระดับพรีเมียมใหม่สุดจาก Garena เลยนะครับที่เปิดประสบการณ์ท่องยุทธภพอิสระพร้อมจุดเด่นด้านกราฟิกที่สวยงามมากครับทุกคนและ gameplay เนี่ยจะเป็นระดับพรีเมียมเลยนะครับร่วมผจญภัยไปโลกกว้างครับพร้อมความเสมือนจริงนะครับคือแบบผมเห็นภาพเกมนี้แล้วแบบเหมือนหลุดเข้าไปอีกโลกนึงเลยนะทุกคนคือมันแบบมันสวยมากนะครับอ่ะและรายละเอียดของตัวละครนะครับเครื่องแต่งกายที่คมชัดมากๆนะครับระบบวิชาตัวเบาแบบสวยงามมากทุกคนและมีเอกลักษณ์แตกต่างกันไปนะครับในแต่ละสำนักนะครับโอ้โหทำให้การเดินทางข้ามยุทธจักรนะครับเป็นเรื่องง่ายด้วยนะครับทุกคนก็คือแบบไปได้ง่ายๆอะไรทำนองเนี่ยจะได้สะดวกนะครับทุกคนเพื่อสร้างตำนานและมิตรภาพในยุทธภพครับทุกคนอ่ะสำหรับเกมนี้นะครับ เออมันมีทั้ง พี วี พี ด้วยนะทุกคนแล้วก็ลงดันนะครับต่อสู้ก็เท่นะคือผมชอบอ่า อย่างแรกเลยผมชอบในเรื่องของการ แต่งตัวแต่งหน้าแต่งตาของตัวละครเรื่องนี้นะครับภายในเกมคือมันสวยมากทุกคนผมอยากให้ทุกคนแบบ ได้เล่นอะนะครับอารมณ์ความรู้สึกแสดงให้เห็นถึงความเป็นจีนนะครับแบบพวกกำลังภายในอะไรเงี้ยภาพสวยมากๆเลยนะครับและสู้รบกันอย่างมันนะครับทุกคนสำหรับใครที่ชอบหรือว่าเป็นแฟนแนวเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เนี่ยผมอยากให้ทุกคนรอเล่นเกมนี้นะครับเพราะว่าเป็นเกมใหม่ล่าสุดของ Garena นะครับที่จะปล่อยออกมาเร็วๆนี้นะครับและตอนนี้ทุกคนเปิดลงทะเบียนล่วงหน้าแล้วนะวันนี้นะครับเผื่อทุกคนเนี่ยยังไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วกันนะครับสำหรับวิธีการลงทะเบียนนะครับ แต่ก่อนจะไปดูวิธีการลงทะเบียนนะครับหรือว่าเว็บไซต์ลงทะเบียนล่วงหน้าเนี่ยผมขอบอกเรื่องนี้ก่อนครับทุกคนเกมนี้เนี่ยมันจะมีความ challenge ความท้าทายในการร่วมชิงของรางวัลสุด rare นะไม่ว่าจะเป็น iPhone iPad การ์ดจอจากการลงทะเบียนล่วงหน้าและเล่นกิจกรรมผ่านทาง Facebook เนี่ยยังไงถ้าใครยังไม่ได้ติดตามแฟนเพจ Facebook ของ Moonlight Blade Garena เนี่ยก็อย่าลืมไปกดไลค์กด Subscribe นะครับทุกคน โอเคครับทุกคน มาดูวิธีการลงทะเบียนล่วงหน้าของเกมนี้กันนะทุกคนอ่ะ ผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์การลงทะเบียนล่วงหน้าไว้ให้นะครับทุกคนมันจะได้รับของรางวัลสุดพิเศษและมากมายนะครับทุกคนผมอยากให้ทุกคนเนี่ย ได้แบบได้ลงทะเบียนกันนะทุกคนอ่ะลงทะเบียนล่วงหน้านะครับบน Google Play นะครับหรือบน App Store นะครับรับของรางวัลสุด limited นะครับตั๋วฟ้านะครับจำนวน เก้าสิบเก้า ใบนะฮะอ่าเหรียญเงินครับจำนวน แปดหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด เหรียญครับแล้วก็ตำราวีรชนนะครับจำนวน ห้า ชิ้นนะครับแล้วก็ฉายานะครับฉายาบุกเบิกยุทธภพนะครับอ่ะ บุกเบิกยุทธภพอันนี้เลยนะครับทุกคนนี่เห็นไหมก็จะมีทั้งคู่นะครับทุกคนเนี่ย นี่ครับมีลุ้นรับอ่า iPad mini นะครับการ์ดจอนะฮะเอ่อ iPhone สิบสาม iPhone สิบสาม Pro Max นะครับเพียงกรอกข้อมูลลงทะเบียนตรงนี้นะครับแล้วก็รับรางวัลเพิ่มเติม เอส เอ็ม เอส เมื่อเปิดเกมนะครับทุกคนนี่เนี่ยให้ใส่เบอร์มือถือกับอีเมลไปนะครับทุกคนตรงนี้เลยนะครับ อ่า อ๋อในส่วนของตรงนี้นะครับปลดล็อกรางวัลนะครับพรีเมียมเพิ่มเติมนะฮะก็จะเป็นตรงนี้เนี่ยก็จะได้แบบทางเซิร์ฟนะครับอันนี้ทางเซิร์ฟนะครบ หนึ่งแสน คนนะครับมีสิทธิ์รับเงินเหรียญจำนวน สามหมื่น ชิ้นนะครับครบ สองแสน คนนะครับมีสิทธิ์รับตำราวีรชนจำนวน สิบ ชิ้นด้วยกันนะครับ อ่า สามแสนห้าหมื่น นะครับของขวัญรางวัลตามนี้นะครับทุกคน สามแสนห้าหมื่น เนี่ยจะมีสิทธิ์รับศิลานะครับอ่าศิลาชำระสิบชิ้นนะครับ ตั๋ววีรชน คูณสองนะครับต่อเมื่ออ่า ห้าแสน นะครับการลงทะเบียนเนาะแล้วก็หนึ่งล้านคนครับมีสิทธิ์รับ ตึง ตึงแชยงนะครับอ่าตัวนี้เนี่ยเอาถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับตัวนี้เนี่ยผมไม่ค่อยรู้จักชื่อเจ้าตัวนี้นะ อ่าตัวละครคู่หูสีม่วงจำนวนหนึ่งชิ้นนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าถ้าครบหนึ่งล้านคน นะครับก็รอรับกันทั้งยกเซิร์ฟได้เลยนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยยี่สิบห้า คนนะตอนนี้ผมก็ได้ทำการลงทะเบียนล่วงหน้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับมันจะขึ้นอย่างนี้ครับทุกคนเนี่ยพอกดจากตรงนี้ใช่ไหมหน้ากรอกข้อมูลลงทะเบียนนะมันจะขึ้นว่าหนึ่งครับแชร์ไปที่ Facebook นะครับตั้งแคปชั่นเด็ดในหัวข้อเนี่ยพูดถึงเกม Moonlight Blade เนี่ยให้เพื่อนๆได้คนรู้จักอยากเล่นนะครับติดแฮชแท็กนะครับสามติดแฮชแท็ก Moonlight Blade นะครับสี่เปิดสาธารณะเพื่อชิงรางวัลมากมายตรงนี้เนี่ยจะได้รางวัลเยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกคนอ่ะ โอเคแล้วยังไม่หมดครับนี่ตรงนี้ครับทุกคนเชิญเพื่อนครบปุ๊บได้รับรางวัลสุด limited พร้อมสิทธิ์ได้ทดสอบเซิร์ฟ beta ทันทีด้วยนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะครับทุกคน หนึ่งครับผู้ใช้งานต้องทำการล็อกอินบัญชี Garena เท่านั้นครับกรณีที่ไม่มีบัญชี Garena เนี่ยสามารถสมัครได้ที่ Garena จุด co จุด th นะครับผมก็มีบัญชี Garena นะอันนี้ผมก็เชื่อมบัญชี Garena มานะครับทุกคน อ่ะ สองครับเมื่อกดปุ่มชวนเพื่อนนะครับผู้ใช้งานจะได้รับลิงก์เชิญชวนนะครับเพื่อนของตนเองนะซึ่งสามารถแชร์ให้กับเพื่อนได้นะครับทุกคนนี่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 ชวนเพื่อนได้นะอ่า เมื่อผู้ถูกเชิญคลิกที่ลิงก์เชิญชวนนะครับที่คุณส่งระบบจะนับว่าคุณเนี่ยชวนเพื่อนสำเร็จนะ อ่าเมื่อเพื่อนได้สำเร็จเนี่ยทั้งผู้เชิญและผู้ถูกเชิญจะได้รับรางวัลนะครับก็คือทั้งคู่นั่นเองนะครับเชิญครบหนึ่งคนทั้งผู้เชิญและผู้ถูกเชิญมีสิทธิ์รับอุปกรณ์เสริมพลังสองจำนวนด้วยกันนะครับยี่สิบชิ้นเลยนะครับเชิญครบสองคน ทั้งผู้เชิญและผู้ถูกเชิญเนี่ยก็มีสิทธิ์รับตั๋ว costume จำนวนสองชิ้นนะครับเชิญครบสามคนนะครับทั้งผู้เชิญและผู้ถูกเชิญอีกครั้งนะครับมีสิทธิ์รับอุปกรณ์ประดับหลังนะครับและมีสิทธิ์เข้าร่วมนี่อันนี้ทีเด็ดเลยมีสิทธิ์เข้าร่วมทดสอบ Moonlight Blade ได้ก่อนใครนะครับก็คือเซิร์ฟ beta นั่นเองนะครับอ่าที่ผู้กับผูกกับบัญชี Garena นะครับจำนวนหนึ่งสิทธิ์นะครับทุกคนอ่ะ นี่เลยนะครับ เนี่ยถ้าคุณกรอกโค้ดไปก็เรียบร้อยเลยนะครับได้รับสิทธิ์เนาะตรงนี้นะครับ เอาเลยครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวิธีการลงทะเบียนล่วงหน้าของเจ้าตัวเกมนี้นะครับไม่มีอะไรยุ่งยากเลยนะครับหากคุณเข้ากดลิงก์ถูกนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับทุกคน อ่ะสำหรับเกม Moonlight Blade นะครับเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ที่แสนวิเศษของ Garena เนี่ยทุกคนเกมนี้นะครับมันมีระบบต่างๆที่ค่อนข้างน่าสนใจเนาะก็คือเป็นเกมแนว Open World นะครับเปิดประสบการณ์ท่องยุทธภพสุดอิสระครับทุกคนสร้างมาจากนวนิยายจีนชื่อดังนะครับเรื่องขอบฟ้าจันทราดาบของโกเลงครับทุกคน สามารถเล่นได้ทั้งแพลตฟอร์ม พี ซี และ Mobile นะครับอย่างที่ผมบอกไปต้นคลิปเลยนะครับมีเวอร์ชัน พี ซี นะทุกคนสำหรับใครที่อยากเล่นแบบจัดเต็มจอใหญ่ๆหรือว่าลื่นๆเนี่ย ก็สามารถเล่นได้บน พี ซี นะครับทุกคนสำหรับ mobile ก็มีเช่นกันนะครับสะดวกสบายนะครับไม่ว่าคุณจะไปไหนก็สามารถหยิบมือถือขึ้นมาเล่นเกมนี้ได้ทันทีครับจุดเด่นของด้านกราฟิกนะครับมันสวยงามครับและก็ gameplay เนี่ยจะเป็นระดับพรีเมียมเลยนะคมชัดระดับ สี่ เค เลยนะทุกคนอ่ะอาชีพเนี่ยจะมีหกอาชีพด้วยกันนะครับอาชีพหลักนะอาชีพหลักนะครับจะมีหกอาชีพหลักด้วยกันนะครับอาชีพรองนะครับให้เลือกเล่นตามที่ต้องการได้เลยนะครับแล้วปรับแต่งตัวละครเนี่ยตามสไตล์ที่คุณชื่นชอบนะครับไม่ว่าจะเป็นทรงผมคิ้วหน้าตาจมูกปากนะครับหูอะไรต่างๆมีให้แต่งหมดเลยนะครับและยังมีระบบนี้ครับที่ทุกคนเนี่ยน่าสนใจครับก็คือระบบตกแต่งบ้านอีกด้วยนะครับโหต้องรอดูนะครับทุกคนแล้วก็แน่นอนครับ ระบบ พี วี พี ต่อสู้สุดมันครับเกมออนไลน์ไม่มีไม่ได้นะสำหรับ พี วี พี นะครับโอ้ถ้าเล่นอยู่คนเดียวก็ค่อนข้างจะเหงานะครับเพราะฉะนั้นก็ใครเก่งแล้วนะครับก็อยากจะไปต่อสู้กับชาวบ้านเขาอยากอยากแบบอยากไปเล่นเกมอ่ะอยากไปแบบโอ้โหเติมมาแล้วก็อยากไปฆ่าคนอะไรอย่างเงี้ยนะครับแบบไปต่อสู้เอาชนะนะครับโอ้โหนะครับก็คือจะมีระบบต่อสู้ค่อนข้างหลากหลายนิดนึงนะครับเกมนี้นะครับจะมีโหมด หนึ่ง วี เอส หนึ่ง นะครับก็คือดวลกันตัวต่อตัวนะครับมี ห้า วี เอส ห้า ด้วยอันนี้น่าสนใจมากๆแล้วก็ สี่สิบ คน วี เอส สี่สิบ คนครับโอ้โห สุดยอดเลยครับทุกคนเกมนี้นะ แล้วผมชอบแนวมันเนี่ยก็คือแบบมันเป็นแนวแบบจีนๆสมัยก่อนนะครับทุกคน อืม เอออารมณ์อารมณ์แบบนั้นเลยนะครับทุกคนก็ถ้าใครยังไม่กดถูกใจแฟนเพจอ่า Moonlight Blade นะครับทุกคนผมก็จะทิ้งไว้ให้เช่นกันนะครับ ก็คือแฟนเพจ Facebook ของเขานะครับ ทุกคนเผื่อแบบมันมีข้อมูลข่าวสารอะไรที่รวดเร็วกว่านะครับผมก็อยากให้ไปติดตามตรงนั้นนะครับ เยอะๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเกม Moonlight Blade เนาะน่าเล่นกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่องPLUEMSTEAKด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม